สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ASMR Fronker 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 นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ร้าน Fronker Barber Shop นะครับ โอเค เริ่มกันเลยครับ อ้าว สวัสดีครับ ลูกค้าได้จองไว้ไหมครับ จองไว้นะครับ รอบตีสองใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเช็ครอบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ตีสองเนาะ โอเค โอเคนะ รอบตีสองเนี่ยครับ ทรงที่เลือกไว้เป็นซอยออกนิดนึงเนาะ โอเค ซอยออกนิดนึงนะครับ ซอยให้มันสั้นลง โอเค ประมาณนี้นะครับ เล็บตามที่รูปส่งมาเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวนั่งรอสักครู่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตคลุมผ้านะครับ โอเคนะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัดกันเลยนะครับ โอเค ไหนก็ดูทรงผมหน่อยสิ โอเค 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 ยาว เอาออกสักนิดนึงเนาะ ให้พอมันเป็นทรงนะครับ โอเคนะ โอเค เดี๋ยวจะเริ่มซอยเลยนะครับ โอเค โอเค หน้าม้านี่ซอยออกไหมครับ อ๋อ จะไว้แทรกกลางเนาะ เดี๋ยวช่างจะซอยตรงนี้ออกนิดนึงเนาะ ตรงนี้ออกนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะจิ้มตานะครับ จิ้มตาเหมือนช่าง โอเค มันจะรำคาญนิดนึงเนาะ ต้องซอยออก โอเค โอเค ตรงนี้เนาะ เอาออกไปปลายนะครับ โอเค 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 เดี๋ยวต่อไปเราจะมาโกนหนวดให้นะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะ โอเค เดี๋ยวเรามาโกนกันเลย เม้มปากให้หน่อยครับ โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปที่ห้องสระผมกันเลยครับ ตามฟังมาเลยนะ โอเค เดี๋ยวเชิญนอนบนเตียงได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะสระผมให้คุณลูกค้านะครับ เป็นไงบ้างครับ แรงกดพอดีไหม เอาแรงขึ้นอีก โอเค เดี๋ยวยกคอให้อีกได้ไหมครับ เดี๋ยวจะนวดตรงท้ายทอย โอเค ดีมาก โอเค เดี๋ยวไปเช็ดผมแล้วก็ไปเป่าแห้งกันเลยครับ ตามมาเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเช็ดผมแล้วก็ไดร์แห้งเลยนะครับ โอเคนะ โอเค ไดร์แห้งนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะปัดเศษที่มันติดตามเสื้อนะครับ โอเคนะ Brush Brush, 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 brush.
โอเค เรียบร้อยครับ ค่าตัดผมวันนี้ประมาณ 5,000 บาทเนาะ โอเคชำระเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็โอกาสหน้าเชิญใหม่เนาะถ้าสว่าถูกใจทรงนี้นะครับ ไว้เจอกัน โอเค บ๊ายบายครับ โอเคครับ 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 สำหรับคลิป Fronker Barber Shop ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ชอบเสียงไหน ชอบช่วงไหน อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกลิ้ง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 ให้ฟองด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องทางเพิ่มเติมในช่อง description ใต้คลิปด้วยนะครับ ไปกดติดตามกันเยอะๆเลยสำหรับคืนนี้ คืนนี้ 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 ฝันดี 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 ลาดีสวัสดลาดีสวัสดลาดีสวัสดนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ โอ้ย
Brush.
ใครรับโทรศัพท์ตอนนี้นะ